สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 นะครับวันนี้ก็ จะมาเก็บตกเกี่ยวกับกิจกรรมบริจาคแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวมาทำกิจกรรมได้ครับในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพอนเทล่านะครับ กิจกรรมบริจาคนะครับอยู่ที่เมืองพอนเทล่านะครับก็ quest กิจกรรมบริจาคก็เริ่มแต่วันที่6นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมันจะมี quest ขึ้นทางด้านขวานะครับมันจะเขียนว่า Grey Request นะครับผมแล้วก็กดไปครับ มันจะเป็นการรับวัสดุซ่อมแซมบ้านนะครับโดยการ บริจาควัสดุแล้วก็จะได้ของรางวัลมานะครับ คนนี้เลยครับ นี่ครับ Repair Material นะครับ เราก็คุย NPC ได้นะฮะเราก็กดครับนี่ครับมันจะมี item ที่เขาต้องการ4ชิ้นในวันนี้นะครับซึ่งเราสามารถเลือกมา2ชนิดได้นะครับโดยให้ quest เขา วันละ2ครั้งนะครับผมอันนี้ผมมี Feather ผมให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอาสเกลให้อีกอันนึงแล้วกันอันนี้ขาดนิดนึงนะครับแล้วกดสามารถกดซื้อได้เลยนะฮะ เราไม่ต้องเดินมาหา Exchange นะครับถ้าเกิดกรณีมีของไม่ครบนะครับ นี่ครับก็ซื้อไปเลย เราก็จะได้เป็น item กล่องสีม่วงมานะครับผมซึ่ง เปิดมาจะได้ของนะครับเดี๋ยวไปดูในกล่อง item กันนะครับนี่ครับมันเขียนว่า Grey Rebase นะครับผมซึ่งเปิดมาจะได้แผงการ์ดนะครับแล้วก็มีDust Seal Rune นะครับแล้วก็ Smooth Rune นะครับแล้วก็ Silk Tooth นะครับ30 ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรากดใช้กันเลยนี่ครับ ก็ได้ Silk Tooth มา60นะครับผมแล้วก็ได้กล่องครับ Seal Rune Pack นะฮะ เปิดมาครับก็จะได้ Attribute Rune มานะครับผมก็เอาไปทำ Rune Box กันได้นะครับผมโอเคครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง ในส่วนของSeal of Truth นะครับผมตอนนี้ผมมี310 ชิ้นนะฮะก็สะสมได้วันละ200นะครับผมซึ่งเราสามารถมาแลกของรางวัลได้ครับซึ่งของรางวัลที่น่าสนใจก็จะมีตัวคริสตัลนะครับแล้วก็ตัว rune เนาะแล้วก็นี่ครับ fragment นะครับไฟสวรรค์นะครับเอาไว้ เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ใช้กับกรณีอาวุธเสียหายนะครับผมประมาณนี้เนาะประมาณ 3-4 อย่างนะครับที่จำเป็นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของที่จะได้รับกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น pop-up ไว้ให้ดูนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่6นะครับผมจนถึงวันที่13กรกฎาคมนะครับผม ก็สามารถบริจาคของได้ วันละ2ครั้งต่อวันนะครับที่เมืองเทล่านะครับผมนี่ครับกล่องแต่ละสีก็จะให้ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคครับประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ได้ใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ